สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พอดีตอนนี้เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ บีดเดินมาหลังบ้าน ไฟสปอตไลท์บีดยังไม่ได้ ทำงานเลยเนาะ <laughs> จริงๆตรงนี้มีสปอตไลท์ส่องนะคะ แต่ว่าสปอตไลท์เขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะคะเลยยังไม่ขึ้น เป็นสปอตไลท์ของ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เขาเลยยังไม่ขึ้น ดูนี่คือผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักเสี้ยนนี้บีดเอามาจากบ้านแม่เมื่อออกพรรษาปีที่แล้วเนาะ บีดไปพาแม่ไปรับแม่กับผู้กอง รับแม่มาจากอุดรเพื่อที่จะเอาแม่ไปส่งที่บ้านเกิด แล้วก็ ไปเห็นผักเสี้ยนเยอะก็เลยให้ผู้กองตัดใส่ถุงให้นี่ค่ะ เขาตัดเอาแบบนี้ค่ะขับผักขมนะคะ แล้วก็บีก็ใส่ถุงมา แล้วเอามาแขวนไว้ก็ไม่ได้ ก็ลืมไปเลย <laughs> แขวนจนลืมเนาะ แล้วก็พอไปเห็นทีก็อู้นี่เม็ดผักเสี้ยนเรานี่นาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาโรยโรยตรงนี้เป็นดินที่ช่าง ดินที่ช่างรื้อขึ้นมา ดึงเขาเรียกลงเข็มนะคะ ช่างเขาเอาขึ้นมาจากใต้ดินลงเข็มนะคะ ตรงนี้ แล้วขนมาไว้หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นทุกเม็ดจริงๆ เพื่อนๆค่ะดูว่าจะโตไหมนะคะ ถ้าโตเมื่อไหร่เดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นทุกเม็ดเลย บีดเอาออกไม่หมดเลยนะคะ บีดเอาไปกองไว้ตรงนั้น น่าจะขึ้นตรงนั้นอีกแหละ ตรงนั้นเป็นกระถางเสาวรสนะคะ กระถางเสาวรส ต้นเขาอยู่นู่นก็บีดตัดต้นเขาออกแต่เครือเขา ยังไม่ตายนะคะ บีดตัดออกนะ เพราะว่าเขาพันกับเถาย่านางเกินไป อันนี้ถ่ายตอนมืดแล้วเนาะ โทรศัพท์เลยทำงานอัตโนมัติเลย เหมือนถ่ายตอนคืนเนาะ จริงๆยังไม่มืดนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้ทักทายสั้นๆนะคะ ให้ดูต้นผักเสี้ยน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ